สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับกับรายการที่นี่ศรีสะเกษนะครับวันนี้พา มาเที่ยว บ้านซำขี้เหล็กนะครับซึ่งเป็นแหล่งปลูกทุเรียน ในอำเภอขุนหาญนะครับไปชมบรรยากาศไม่ได้โทรมาก่อนนะครับสวนที่เคยเข้าปีที่แล้วครับคือสวนแม่ไข่หวานเนาะก็มาสุ่มๆมาเลย มากับพ่อกับแม่แล้วก็ญาติๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ของบ้านซำขี้เหล็กในช่วงหน้าทุเรียนกันครับไปชมบรรยากาศกัน
เห็นเลย
เทศกาลอะไรกันครับเนี่ยโหนี่ขนาดมาเที่ยวสวนวันหยุดนะครับ บรรยากาศ เราหาที่จอดรถแล้วครับ รถติดเลยนะครับซำขี้เหล็กตอนนี้ครับ มาเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟ
อย่างเขาไปโรงเรียน
อย่างกันในเมืองเลยครับโอ้บรรยากาศนะครับ
มีต้นทุเรียนด้วย
ตรงนี้นะครับจะมาเข้าตรงนี้นะครับ
น่าจะใช่เด้นี่
นี่ทางเข้าสวนลุงเสริม เดี๋ยวเราจะเข้ามา ชมกัน ถ้าจอดไม่ได้เดี๋ยวเราต้องวนใหม่
หญ้าแดง
มาถึงก็คึกคักกันเลยครับบรรยากาศสวนทุเรียนนะครับบ้านซำขี้เหล็ก ขุนหาญนะครับ แล้วแต่ราคาชอบนะครับนี่ชาวสวนออกมาขายเอง นี่ทางเข้าหมู่ทางกลางหมู่บ้านเลยนะครับมีแต่แผงทุเรียนล้วนๆเลย ซ้ายขวานี่ กำลังลุยกันอยู่เลยครับนี่ลูกค้า บางคนก็เลือกเข้าสวนบางคนก็ไม่ได้เลือกเข้าสวนนะครับแล้วแต่ โอ้เพียบเลย
โอ้ย
รถเยอะนะครับวันนี้นะครับกองไว้วางขายกับพื้นเลย นี่บรรยากาศ มาเที่ยวบ้านซำขี้เหล็กนะครับวันนี้ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับดูครับรถโอ้โหเพียบเลย นี่นะครับ
นี่ 60
ซ้ายมือของเราก็มีครับนี่ครับ ขายเองนี่ก็ชะลอดูกันนี้160ร้านนี้160มีกับอันนี้ด้วยมี อะไรนะมีสตอ
สตอกระท้อน
นี่ครับนี่ครับ แผงทุเรียนมีหน้าตรงหน้า ร้านวางขายเป็นหน้าร้านเลยนี่ ขายแต่ถนนไว้ตัวประเด็น นี่
อ่าฮะ โอ้มีทุเรียนนะ
แล้วแต่ราคาตามชอบนะครับนี่ เป็นบ้านแม่ไข่หวานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอด ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับนี่โอ้ขายส่งนะครับนี่แม่ไข่หวานนี่
ปลาย่าง ปลา ย่าง
โอ้ สวัสดีครับ
จ้า
ครับนี่กำลังเป็นเท่าแก่เลยครับกำลังจดเลย ปีนี้น่าจะไม่ได้พาครับ
เป็นยังไงถึงมาเงียบๆไม่ทักไม่ทาย
โอ้ไม่ได้ทักไม่ทายเลยครับสุ่มมาเลย
สวนก็เข้าไม่ได้เหมาไปแล้ว
โอ้บอ
1,500,000
โอ้ปีนี้รวยนะครับแม่ไข่หวานรวยนะครับล้านห้ามาจุดแรกเลยครับแม่ไข่หวาน
โอ้
นี่ครับบรรยากาศ
อันนี้ก็ขายแบบนี้
ขายแบบส่งไง นี่กำลัง
ขายส่งเลยค่ะจริงๆ 150
นี้ขายส่งเลยปีนี้ขายดีนะครับ
จ้า
แต่ก็มาก่อนแล้วครับเพราะว่าเคยมาครั้งแรกนะครับก็ต้องมาเยี่ยมยามก่อนนะครับมาถึงซำขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าร้าน อันนั้นขายหน้าร้านป่ะครับนะ
แมนตัวนั้นสุกพร้อมกิน
เดี๋ยว เราไปดูหน้าร้านกันอันนี้ขายส่งแล้ว นี่นะครับบรรยากาศ ปีนี้ธุรกิจรุ่งเรืองนะครับแม่ไข่หวานไม่มีเวลาเลย สวนหมดไปแล้ว นี่สุกพร้อมกิน โลละ100
เขาขายโลเท่าไหร่
โอ้เรามาเทแค่อยู่ด้วย <laughs> 120
ตัวนี้ร่วง
โอ้
อย่างนี้เท่าไหร่แม่ของ
160
160
พร้อมกิน
ล่วงนะ100
จ้ะ
อันนี้แบบฉีกได้เลยกินได้เลย
จ้ะแบบนิ่ม
อืม
อันนี้แบบร่วง
นี่จะแบบนี้ค่ะ
อยากกินบ่
เหมาสวนไปแล้วอ้าวใครจะซิมครับซิม
จ้ะ ไม่แบบนิ่มดูให้คนแก่
ก็ปีนี้ก็โดนเหมาสวนไปแล้วครับสามสวนนะครับ แต่หัวปีเลยครับนี่โอ้ช่วงนี้ช่วงกลางฤดูนะครับ น่าหมดแล้วบ่
บ่คิดว่ามันสิได้นะเพราะว่าโลกอันนั้นมา
อ๋อโควิด ครับ
มันก็เลยขายได้
ขายได้โบกระทบเนาะ
ญาติพ่อค้า
บ่กระทบญาติพ่อค้าบ่เขามาญาติคน
เขาก็เลยตัดเหมาไปเลย
แม่
โอ้ครับครับ
คิดหน่อยใจอยู่เด้
โอ้
ว่าโอ้โลกอันเนี้ยคนสิมาได้บ่เนาะว่า
ครับครับ
เอ็นว่าสิโทรมาหาว่าสิมาเรียนสวนเนี่ย
ก็เป็นอย่างครับ
ครับพี่ครับน้อง
ครับครับมาสิดีกว่าง่ายดีเดี๋ยว คันไปให้เพื่อนล็อกไปให้
ดีพี่ตองยัง
ครับครับมันจะสีมันง่ายดี
ดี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 
ครับครับง่ายๆแบบเรียบง่าย
กิโลแล้ว
ดูทุเรียนนะครับนี่นี่ครับผม นี่นะครับ
บ่เปอร์เซ็นต์90 80กว่า90
ตั้งใจมาเลยได้เพิ่นว่าตรงสวนแม่ไข่หวานเพิ่นนะ ครับ
ใช้ลูกกระตาง
นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านแม่ไข่หวานนะครับ ปีนี้เรามา ช่วงฤดูที่ว่า แม่ไข่หวานตัดไปแล้วนะครับเพราะโดนเหมาสวนไปแล้ว ก็เหลือแต่หน้าร้านนิดหน่อยขายที่นี่นะครับ บรรยากาศ ที่ ซำขี้เหล็กนะครับ วันนี้ นี่นะครับขายดีจริงๆครับนี่ ฝั่งนี้ขายปลีกนะครับ ฝั่งตรงข้ามเราเมื่อกี้คือขายส่ง บรรยากาศเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคือธุรกิจรุ่งเรืองขึ้นนะครับ ปีนี้อาจจะยุ่ง นี่เฟื่องมาแล้ว
ตามบ่ ตัดมื้อเช้า
โอ้ตัดมือเศร้าบ่ก็ได้
บ่จ้ะ เออ
บินมันปุด
เออนั่นล่ะเนาะ
กินวันพุธได้ครับพร้อมกันเลยบ่
เอาให้แบบว่า
พร้อมกันเลย
ไล่เลยได้บ่
แมนแมน
บ่สลับ
โอ้
กระเบิง
บ่สลับแน่บ่
กะเคาะเบิงเลยบ่ มันก็แล้วแต่หน่วยจะได้สุกก่อนสุกเร็ว
โอ้ได้ครับ ประมาณ30,000เนาะ
จ้ะ เพราะว่าแม่ตัดมามื้อเช้าคัดไว้ลูกค้า
อันนี้โลจักบาทครับนี่
ฮะ
โลจักบาทครับ
150
ครับ
มองอื่นบ่ได้
บ่ได้อยู่เห็นอยู่
เอา
บ่ 3 โลขีดละ3โล
เบิ่งแนว
แม่นแล้วเนาะมือเซียนเนาะ
<laughs> เบิ่งให้แน่จ้ะเอาประมาณ
ครับวันนี้ก็ยังดีนะครับที่ได้มาเจอ
3 โล
มาได้คุยกับเจ้าของสวน เพราะว่าปกติยุ่งอยู่แล้ว
3 โลนี่มันจักบาท วัน
3 5 15 450
อ๋อ
น่ะ
โอ้3 โลหมดเลย
เป๊ะเลย
3 โล 2 3 โล 2 2หน่วย
3 โล2
เอายังคะ มีค่ะมี
ตัวนี้สวย
160ค่ะ 150ก็มีค่ะ
สวยเลยแม่นบ่นี่ตัวนี้ดีเลยแม่นบ่ครับเกรดดีเลยแม่นบ่ที่จับมาให้นี่
เละค่ะเพราะว่าร่วงไม่โกหกค่ะเละมันจะนิ่ม
เละแต่อร่อยนะครับทุเรียนภูเขาไฟ
มันอร่อย
นี่นะครับเราจะ
บ่
ซื้อกลับ
แม่ไข่หวานเอาอีกหน่วยหนึ่งแน่หน่วยหน่อยกว่านี้
เราแยกเนาะ
ที่มีไม่คิดว่าจ้ะ
ฮะ
นี่ครับบรรยากาศ
เบิ้ง
นี่คือทางเข้ามานะครับทางเข้ามา
3 โล
ซำขี้เหล็ก เมื่อกี้เราลอกออกมาข้างนอกนะครับนี่เราวิ่งเข้าไปดูบรรยากาศการซื้อขายทุเรียนในหมู่บ้านซำขี้เหล็กกัน แล้วก็มา แวะบ้านแวะแม่ไข่หวานนะครับ
มัน 32
ก่อน นะครับปีนี้ก็ยุ่งยุ่งจริงๆ ยอมรับครับ
เป็น2 16
คือโควิดไม่กระทบนะครับสำหรับเจ้าของสวนทุเรียน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก่อนจ้าเอาลูกพ่วงใช่ไหม
อันนี้ 32
คนไหนชื่อไข่หวานคนนี้บอกลูกแม่นี่
ไหน
แม่คนนี้บอก
ไม่ลูกสาวแม่เองเนี่ยไข่หวาน
โอ้ คนนี้ลูกสะใภ้บอก
หลานสาวจ้ะ
โอ้หลานสาวหลานสาวนะครับคนนี้หลานสาว
หลานสาวมาจากแก่งคอย
อ๋อ
มาจากไหนคะ
จากไอ้ร่วงเนี่ย
สุกค่ะ
นี่ลูกชายแม่ไข่หวานนะครับกำลังแพ็คนี้ รุ่นสองรุ่นสอง คือขายทุเรียน
ต้องทำอย่างนี้ลูก ถึงจะทัน
ขาย
ยุ่งนะครับวิ่งสองทางเลย ทั้งผู้บริหารทั้งคนสวนแล้วก็ขายเองครับปลูกเองขายเอง
สองลูก
อันนี้เป็นยังอร่อย
ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆ พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อ ถึงร้านเลย
ได้ค่ะ
อันนี้
จากกรีดร่อง
หน้าสวนนะครับนี่ราคาหน้าสวนขายส่ง
กรีดร่องไม่กิน
ส่วนราคาปลีกทั่วไปก็160 170อันนี้เทสเนื้อวะครับนี่
กรีดให้เบิ้ง
รอกรีดให้ดู
จ้ะ
อันนี้แบบกินได้เลย
ค่ะ
อืม
เพราะเพิ่นให้กรีดกล้องเพิ่นพาบ่เป็นเพิ่นไป
อ๋อ นี่ครับ แม่ไข่หวานตามใจลูกค้าทุกอย่าง ทีนี้เอาแค่นี้พอนะครับไม่ได้เข้าสวนเพราะว่าเจ้าของสวนยุ่งมาก
มีเบิ้งเนื้อด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปด้วย
จ้ะ
เอาเนื้อดู
นักข่าวส่งเก็บ
แกะเลยค่ะ
ลงแดงเบิ่งข่าวด้วย
แกะจะดูเนื้อเลย ภูเขาไฟของแท้นะคะ
นี่นะครับโอ้โห
ไม่แกะแกะดู
นี่นะครับสุดยอดครับ
เดี๋ยวเยอะ
อามีดหน่อยให้แม่นะนะลูก
นี่มีน้ำลูกวัวนี่
ฮะปีนี้ ของบ่ได้ส่งต่างประเทศเนาะ
ส่งค่ะ
ส่งคือเรา
มาจากเตือเหรอครับนี่
ช่วงนี้
น้องมันมาบ่อยอยู่ค่ะนี่มาครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกมาน้ำน้อง
อ๋อครับผม
ส่งคือเก่า
ครั้งแรกมาน้ำน้อง
เพิ่นเฮ็ดส่งคือเก่า
ครั้งแรกครั้งแรก
แต่ว่าสิบ่คือสุปีเนาะ
แม่นแต่ว่าขายดีกว่าสุปี
ปีนี้คนไทยกินหลาย
แต่ว่าแปลกว่าปีนี้ขายดีกว่าทุกปีนะข้าวก็ตก
เออบ้านนั้นจะได้ว่าผลกระทบเนาะ
จ้ะคิดว่าสิบ่ได้ขายก็ขายได้
ตอนแรกคิดว่า3 โลร้อยเนาะคิดว่า
คิดว่าจังได๋ก็ตกปีนี้
วันนี้คาชาซิมาอีกมาอีกช่วงใดอะไรครับ
งานของ
กลางเดือน
แล้ว
กลางเดือนมันกลางอะไรกลางเดือนกรกฎาคม
กรกฎา
เอากรกฎานะครับ ยังมาได้อยู่เนาะกรกฎาคมถ้าอยากเข้าสวนเลยครับมาช่วงใดอีกหรือว่าสวนปิดล่ะ
แม่บ่หลับเลย
โอ้บ่รับ
บ่มีเวลา
โอ้บ่มีเวลาแล้วปีนี้อ๋อครับวันนี้แม่ไข่หวานไม่มีเวลาแล้วนะครับ
แม่คนกับแม่งาม
เดียวกัน
โอเค นี่นะครับ ทุเรียน โอ้โหหนาแน่นมากครับผู้คน นี่ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เยอะแยะเลยผู้คน